สวัสดีค่ะ พบกับพี่นกอีกแล้วช่อง Nok&Joe ค่ะ พี่นกห่างหายไปนานคลิปนี้จะมาทำให้มาคลิปนี้ตั้งใจจะทำมาฝากสาวๆทั้งหลาย เพราะว่าช่วงนี้พี่นกจะ ได้รับแบบ ข้อมูลเยอะมากมาสอบถามมาปรึกษาพี่นกมาขอความช่วยเหลือ คือสาวๆที่แบบหนุ่มๆต่างชาติ จะคุยด้วยมาคุยด้วยแชทด้วยหรือมาอะไรทางไหนกันก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าพี่นกขออย่างนี้ว่า สิ่งที่น้องๆควรระวัง 1. ต้องดูดีๆเขาหลอกหรือเปล่า 2. ถ้าเขามาส่งของส่งอะไรให้หรือพูดที่แบบ รักจังนู่นนี่นั่นมันเร็วเกินสเต็ปอะเราต้องใช้สมองความคิด ตั้งใจอย่าปิดหูปิดตาเปิดใจตัวเองว่าสิ่งเนี้ยมันถูกต้องไหม ว่าคนปกติอ่ะเขาจีบกันอ่ะ ชายหญิงอ่ะมันรวดเร็วขนาดนั้นไหมมันเป็นอย่างนั้นไหม ต้องคิดและพิจารณาต้องมีสติโดยตัวเองอย่าใช้หัวใจนำไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นเต้น สิ่งพวกนี้เยอะแยะผู้ชายอ่ะถ้าเราจะเปิดโลกออกมาเยอะแยะที่วิ่งเข้ามาหาผู้หญิงไทยอ่ะ หรือความสวยของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยถ้าพูดไม่ดีเขาจะไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเป็นตัวของตัวเอง แล้วสอบถามเพื่อความแน่ใจแต่ ก่อนอื่นที่จะเชื่อเขาอ่ะเชื่อสติตัวเองเชื่อเซนส์ตัวเองก่อนว่ามันผิดปกติมากแค่ไหน ถ้า มีคนในกรณีนะคะ ถ้ามาถึง เนี่ยขอแต่งงานเลยน้องคิดนะว่าเป็นไปได้ไหมคิดเอาเองเพราะตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้จักเรา ถ้าเราเป็นยังไงอะเบื้องหลังเราเป็นยังไงถ้าเรามีลูกมาแล้วเงี้ยสมมุติเรามีลูกอะรับลูกเราได้ไหมบางคนมาถึงแต่งงานเห็นหน้าเราโปรไฟล์แค่นั้นแล้วแต่งงานซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ต้องสติมีสติก็อย่าไปตัดสินเขาให้เวลาทุกอย่างมันเป็นเครื่องพิสูจน์ดูความว่าเขาอะโทรมาสม่ำเสมอไหมคุยกับเราไหม แนะนำเราให้รู้จักครอบครัวเขาไหมรู้จักพ่อแม่เขาไหมรู้จัก โซเชียลของเขารู้จักชีวิตของเขามากน้อยแค่ไหน ใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจแล้วค่อยๆจับผิดเขาไปเรื่อยๆจงใช้คำว่าจับผิดอย่าใช้หลงและปิดหูปิดตาอย่าไปเชื่อคำหวานของผู้ชายเพราะพวกนี้คือเราต้องคิดก่อนว่าหลอกลวงเพราะเขาไม่มีตัวตนเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราไม่รู้จักว่าพ่อแม่เขาเกิดมาถ้าเขาคุยกับเราดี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 แต่ถ้าเขาเป็นคนแบบ ลามกอะ เอารูปเราไปประจานล่ะแล้วถ้าเกิดเขาเป็นซาดิสล่ะเราต้องคิดอย่างนี้ก่อน เขาเกิดสมมุติเราแต่งงานกับเขาไป เขาไปตบไปตีเรา แล้วเราจะทำยังไง หรือส่งเราขายต่อไปให้อีกคนนึง เราจะทำยังไง คิดในทางลบก่อน แล้วคิดถึงตัวเอง อย่าไปหลงความหวาน แล้วค่อยๆพิจารณาเขาทีละจุดทีละจุด เปิดหูเปิดตาตัวเอง และในกรณีที่ถ้าเขาจะส่งของมาให้หรืออะไรมาให้ ไม่ต้องรับ ถ้าจะรับบอกเลยว่าฉันจะไม่จ่ายภาษีและฉันจะไม่มีตังค์ ไม่ต้อง ถ้าเมื่อไหร่มันเก็บเงินปลายทางจ่ายภาษี หรือเขาจะให้อะไรแล้วต้องจ่ายเงินก่อน ไม่ต้องส่งเงิน ไม่มีไม่ให้ทางนั้น นี่คือข้อที่สำคัญมาก เพราะจะมีพวกแบบสแกมเมอร์ มาหลอกเงินสาวๆ เต็มเยอะแยะในยุคนี้ให้ระวังเอาไว้ให้ดี เราต้องคิดในทางที่ลบก่อน เพราะเขาไม่มีตัวตน เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้าทางที่ดี ถ้าเขาทำได้ พยายามให้เขาเปิดกล้องคุย ทุกๆวันดูว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง พ่อแม่เป็นยังไง ถ้าพ่อแม่ตายหมด เพื่อนเขาเป็นยังไง บ้านเขาเป็นยังไง เขานอนอยู่ตรงไหน เขาอยู่กินยังไง เขาทำอะไร รู้ลึกให้มากที่สุด กว่าจะได้เห็นตัวจริงๆของเขา เราก็ค่อยๆตัดสินใจไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตื่นเต้น เพราะเขาเป็นแค่ลม เป็นแค่เงา ถ้าเราไม่เอา ไม่ชอบ จบ ปิดบล็อก แค่นั้นเอง ไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัวในสิ่งที่มัน ถ้าคิดจะคุยแบบนี้ อย่าไปกลัว เพราะว่าถ้าเรากลัวและ รู้สึกไม่สบายใจ จงหยุด เลิก ไม่ต้องทำ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคุย จบเลย เพราะว่า ถ้าทำมาไม่ว่าอะไร ทำแล้วไม่สบายใจ ทำแล้วให้เราทุกข์ อย่าไปทำ จงมีความสุข อยู่กับสิ่งที่เรามองเห็น อยู่กับผู้ชายที่มีตัวตน อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราเห็น เราจับได้ อยู่กับผู้ชายคนนี้ เป็นเพื่อนบ้านของคนนี้ เป็นแฟนคนนี้ เป็นเพื่อนคนนี้ แนะนำให้เรารู้จัก เรายังเห็น เรารู้ว่าเขาเป็นยังไง มายังไง พ่อแม่เขาเป็นยังไง บางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะคนดีแค่ไหน แต่มาระยะไกลอย่างนี้ ต้องใช้สติให้มากๆ ไม่ใช่ทุกคน ที่มาจีบเราแล้วเราจะแบบ success หมด หรือว่า perfect หมด หรือว่าจะสามารถว่ายน้ำแล้วข้ามฝั่งไป โอ้ใช่เลยคนนี้ที่คุยแล้ว เราตัดสินใจไม่ผิด เหมือนแบบแบบมีบางคนแบบ โอ้เจอคุยกับ ระดับเศรษฐีมาคุยกับเราแชทเรา แต่มันก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้กับทุกคนก็ได้ พี่นกถึงบอกว่าทุกคนต้องระวังก่อน เราต้องตั้งมั่นว่า เขามาแบบนี้ เขาคิดอะไร เขาต้องการอะไร เขาอยู่แบบไหน ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัว แค่นั้นเองค่ะ ก็ยังไงพี่นกก็ขอให้ทุกคนเจอแต่ความรักดีๆ ขอให้สมหวังในความรัก ขอให้มีแต่คนดีๆเข้ามาหา พี่นกก็ฝากไว้แค่นี้ละกันสำหรับคลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ และอย่าลืมกดติดตามพี่นกที่ Facebook กับ Instagram ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย